อรุณสวัสดิ์และยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับกับดวงประจำวันที่จะมารายงานตัวในทุกๆวันแบบนี้เช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใครที่เข้ามาฟังแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดวงรายวันกับดูดวงโหราปัณยิ้มในวันนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วโปรดรับฟังและรับชมกันได้เลยครับ
วันนี้คุณหนึ่งจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรัก หรือคนที่มีอายุมากกว่า หรือตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาทำให้คุณหนึ่งนั้นสบายอกสบายใจ มีเรื่องพูดคุย มีเสียงหัวเราะ บางท่านบางรายอาจจะมีเรื่องอาหารการกิน หรือขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้สบายอกสบายใจดีสำหรับคุณหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณสองจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้วุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดังใจขอให้คุณสองมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสามมีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับแต่ถ้าหากว่ามีบางเรื่องบางอย่างกังวลอยู่ในใจแล้วก็หากคุณสามมองข้ามไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งที่ดีมากๆเลยล่ะครับ วันนี้คุณสี่มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นได้ในวันนี้ขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำหรือเหลืองใส่เครื่องประดับสีขาวเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณห้ารับผิดชอบนั้นจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีรวมไปถึงความรักจะราบรื่นคนรักจะไม่ได้สร้างปัญหาและจะเข้ามาให้กำลังใจถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณห้าเลยละครับ วันนี้คุณ6จะมีปัญหากับเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณ6รับผิดชอบขอให้ระมัดระวังดีๆเลยนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ค่อยจะลงตัวคนโสดจะมีความเหงาตัวเท่าบ้านเข้ามาหาขอให้ระวังจิตใจด้วยนะจ๊ะเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วกลางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักคนสวนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณเจ็ดนั้นสบายอกสบายใจมีเสียงหัวเราะทำให้อารมณ์ดีสบายใจดีบางท่านบางรายอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้สบายอกสบายใจถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณเจ็ดเลยล่ะครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานหุ้นส่วนลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณแปดทำให้คุณแปดนั้นหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบื่อเบื่อเซ็งๆได้ในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับขอให้คุณแปดใส่เสื้อสีดำหรือน้ำเงินหรือฟ้าใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณก้าวจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายมีแต่เสียงหัวเราะทำให้คุณก้าวสบายอกสบายใจบางท่านบางรายอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองทำให้คุณก้าวสบายใจดีถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณก้าวเลยล่ะครับ วันนี้คุณศูนย์จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดนะครับซึ่งจะทำให้คุณศูนย์นั้นเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนเบื่อเบื่อเซ็งๆได้ในวันนี้นะครับขอให้คุณศูนย์ระมัดระวังด้วยเคล็ดลับนะครับขอให้คุณศูนย์ใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ